หมู ได้ยินเสียงแม่เดินมารับเลยนะ หาหมูอ้วนของแม่ เชอรี่ หนูเพิ่งตื่นเหรอลูกแอล ได้ยินเสียงมาม่ารีบวิ่งมาเลย เอ้ยรัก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  หมูอ้วนของแม่ ขอโอสักหน่อย โอกันหน่อยนะ แก่แล้วนะเชอรี่เนี่ย อายุประมาณ 12 นะคะ ที่บอกประมาณเพราะว่าเราไม่รู้อายุที่แน่ที่แท้จริงของเขา แมวจรเนาะมาอยู่เองใช่ไหมคะ ดูจีโน่กำลังมองเชอรี่เบ่งอึ แมวแก่ของฉันถึงขั้นอึที่บ้านแล้วดูสิ อือหืออ้าว ยังโย่ยังหยก หนูอึต่อหน้าแม่ต่อหน้าจีโน่เลยนะ ดูจีโน่มอง เฮ้ย เอ็งทำอะไร เชอรี่ ตายแล้วลูกฉัน มาม่ามีที่ให้อื้อหนูมาอื้อในสวนนี่นะ ถึงจะขุดหลุมก็เหอะลูกเอ้ย ฮะ มามาช่วย มามาช่วย ช่วยช่วย นี่ โอ้ยตายแล้วลูก ครั้งแรกอะเนี่ยเชอรี่มาอื้อในสวนนี่